ถ้าย้อนกลับไปดูประวัติของผู้บริหารที่ผ่านมา
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยท่านกฤษกระแสทิพย์ เรื่องอย่างนี้ไม่มีเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ทำไมถึงทำให้ท่านมั่นใจแบบนั้น
เพราะว่าท่านเป็นผู้บัญชาการเรือนจำประมาณ 20 ปี และทุกเรือนจำที่ท่านอยู่มานั้นไม่เคยมีเรื่องเสียหายนะครับ ส่วนท่านที่สองท่านนทีทองปากก็ยึดมั่นในกฎระเบียบ
อืม
นะครับ ก็ไม่เคยมีเรื่องเสียหาย ท่านที่สามก็คือท่านปราโมททองศรีซึ่งท่านก็เป็นคนเรือนจำมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ C1 นะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านก็เป็นผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางนะครับ เรื่องเหล่านี้เนี่ยคนราชทัณฑ์ถือมากไม่ทำเด็ดขาดนะครับ ผมมั่นใจอีกประการหนึ่งก็คือ ผมสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่นั่น ว่าเหตุการณ์แบบเนี้ย ห้องเนี้ย
อืม
สร้างนานหรือยัง
อืม
แจ้งให้ผมฟังว่าประมาณเดือนเศษๆไม่ได้นานมากมาย
เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนเศษ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูว่าสิ่งที่เขาเล่าให้ผมฟังกับข้อเท็จจริงเนี่ยต้องไปดูว่า
ๆค่ะ ตรงกันไหม
ห้องเนี้ย
มาดูกันนะคะคุณผู้ชมดูตามภาพนะคะนี่
สร้าง นานหรือยังห้องเนี้ยสร้างนานหรือยัง
ค่ะ
ใช้เงินจากไหน
อืม
มีโครงการไหม
ค่ะ
เพราะถ้า สิ่งต่างๆที่อยู่ในเรือนจำถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงต้องบันทึกขออนุญาตบันทึกรายงาน ถ้าจะมีจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินต้องมีที่มาของเงิน นะครับ
ค่ะ
ถ้าหากสร้างแล้วไม่มีที่มาของเงิน มันจะเริ่มชัด ว่าเป็นของจีนเทาหรือเปล่า
อืม
คนที่มาใช้บริการห้องนี้หรือเปล่าก็ต้องไปตรวจสอบกันอีกทีนึงครับ
ค่ะ ซึ่งจริงๆเรื่องของธุรกิจจีนเทาก็เพิ่งเกิดขึ้นเอาพูดตรงๆที่ ประเทศไทยเราก็เมื่อเขาเรียกว่าช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาถูกต้องไหมคะ
ครับ
นะคะก็เอามาอยู่ในนี้เอาคุณผู้ชมขึ้นภาพเลยก็ได้นะคะทีมงานขออนุญาตเอาภาพขึ้นเลยจะได้เห็น นี่ค่ะพื้นที่นี่ประตูหนึ่งคุณผู้ชม แต่ก่อนเนี่ยนี่ห้องที่เกิดเหตุนะคะด้านหลังของเราคุณผู้ชมดูนะห้องที่เกิดเหตุคือด้านซ้ายมือ นะคะของคุณผู้ชมที่กำลังดูหน้าจออยู่ด้านนี้นะคะก็ จะอยู่ใกล้ๆกับอาคารฝ่ายสงเคราะห์ผู้ต้องขัง นะคะแล้วก็ แต่ในส่วนของอดีต คนที่ถูกต้องขังเนี่ย เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้เกิดตรงนี้ ห้องนี้อาจจะแต่เกิดที่แดน8แทน เข้าทางประตูของช่างไม้โรงครัวด้านหลังค่ะคุณผู้ชมเขาบอกอย่างนี้นะแต่ตรงนั้นน่ะจะเกิดที่แดน8มุมนี้เนี่ยท่านมองยังไงคะว่าเอ้ยในนี้อาจจะมีแดนสนธยาที่อาจจะผู้บัญชาการหน่วยอื่นไม่ทราบหรือเปล่า
คือเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในเรือนจำ เป็นไปไม่ได้ที่ผบ.จะไม่รู้
อืม
นะครับ โดยกระบวนการเท่าที่ผมตามข่าว แล้วก็ดูพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ในส่วนของพื้นที่ที่เกิดเนี่ยเป็นช่วงระหว่างประตู2กับประตู3ก่อนถึงประตู
ค่ะ
4นะครับ ประตู2ประตู3เนี่ย เป็นพื้นที่ห้องเนี้ยเป็นห้องพักเวรเก่า
อืม
ที่เจ้าที่ใช้เป็นห้องพักเวรเก่าแล้วมีการมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อใช้ ในข้อมูลข่าวที่แจ้งว่าใช้สำหรับที่รับรองผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นหลักการแต่ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้ต้องย้อนกลับไปดูว่าการนำผู้ต้องขังออกมาเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นในเรือนจำคุณจะขยับผู้ต้องขังแต่ละคนออกจากจุดที่อยู่ ต้องมีหนังสืออนุญาต
หมายถึงว่าถ้าผู้ต้องขังอยู่แดน3
ครับ
จะออกมาจากแดน3มาเดินเล่นแดน4ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับออกจากแดนยังไม่ได้เลยครับ
ออกจากแดนยังไม่ได้เลยนะ
ครับ
แล้วจะมาอยู่บริเวณด้านหน้าไม่มีทางเป็นไปได้
เป็นไปไม่ได้ครับต้องมีใบเบิกครับ
อ๋อเหรอ
ต้องมีใบเบิกแล้วคนที่จะเข้าไปเนี่ยสมมติว่า นางสาวกจะเข้าไปในพื้นที่เนี้ยจะต้องมีหนังสือนำมาจากข้างนอกแล้วว่าผบ.อนุญาตให้คนนี้นะเข้ามาในนี้เพื่อราชการเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
ไม่ใช่เพื่อส่วนตัว เพื่อราชการเท่านั้น
ราชการเท่านั้นคืออยู่สักประมาณไหนคะคือ อะไรบ้างคะคำว่าราชการเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้
ราชการก็คืออย่างเช่นหน่วยงานราชการจำเป็นจะต้องสถาบันการศึกษาไปทำวิจัยให้คนนี้เข้าไป
ค่ะ อืม
เก็บข้อมูลงานวิจัยอย่างเงี้ยแล้วคนนี้จะเข้าไปได้แค่ไหนก็ระบุมาชัดเจนครับ
เหมือนตอนนั้นที่บุ๋มไปถ่ายงานของราชทัณฑ์
ครับ
ก็ต้องมีหนังสือเบิกตัวว่าบุ๋มเป็นใคร
ครับ
ค่ะเข้าไปทำหน้าที่อะไรกี่โมงถึงกี่โมง
ถูกครับ
ก็ต้องมีใบชัดเจนนะในขนาดเดือนของผู้หญิงนะเรือนจำกลางของผู้หญิง
ครับ
ตอนผมเป็นอัยการจังหวัด
ค่ะ
ก็จะไปพบผบ.ก็ต้องทำมีหนังสือนำไป
ถูกครับ
พบไปคุยราชการกัน แล้วบางทีเขาก็เชิญไปสอนหนังสือข้างใน
ค่ะ
ก็ต้องมีหนังสือไปครับ
ค่ะ
แล้วก็ของนี่ถูกตรวจร่างกายละเอียดยิบมากเลย เราก็กลัวนะว่าเรามีอะไรที่เราไม่ได้ให้เขาแล้วมันจะเป็นความผิด
เออเออ เออแต่เขาตรวจอาวุธตรวจอะไรเยอะมากเลยใช่ไหมคะใช่ใช่
ครับต้องฝากของไว้โทรศัพท์อะไรต้องฝากหมดเลยครับ
ค่ะโทรศัพท์ยังเอาเข้าไปไม่ได้เลยแต่อันเนี้ยไม่ใช่ค่ะออกจากแดนมาเลยค่ะท่านค่ะออกจากแดนก็ต้องมีคนระหว่างทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องรู้แล้วแหละถูกไหมคะ
ไม่ได้ครับ
แล้ว
ผมเปิดให้2ประเด็นนะครับ
ว่ามาเลยค่ะ
ประเด็นแรกเลยเนี่ยกรณี คนเข้าไป ถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วเอกสารไม่มีอะไรบ่งชี้ว่ามีการเบิกคนออกมา
อืม
นั่นหมายถึงว่าต้องมีคนได้รับคำสั่ง ให้เข้าไปในแดนสำคัญ แล้วไปเอาคนออกมา
อืม
เช่นเดินเข้าไปถึงในแดนเลยเอาง่ายๆถ้าเป็นหน้าห้องเนี่ยก็ไปจัดการให้หน่อย
อืม
ก็เดินเข้าไปข้างในเลย
สมมติบุ๋มบอกนี่บุ๋มเป็นผู้บัญชาการ
ครับ
บุ๋มบอกเอ้ยแจ็คเอาไปเอาตัวแจ็คมาจากแดน3
ครับ
อย่างเงี้ย ก็คือเจ้าหน้าที่ก็คือเจ้าหน้าที่ก็กอดคอเดินออกมา
ก็เดินเข้าไปกอดคอออกมาเอง
อย่างนี้เลย
ครับพอมาถึงประตูก็บอกว่า นายสั่ง
อืม
ถ้าไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับก็จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ อ่า ส่วนใหญ่นายสั่งก็ยังพอทำได้ ก็คือก็ผบ.สั่ง
ผบ.สั่ง แต่ถ้าคนที่ฉลาดเนี่ยอย่างผมเคยเจอหมดแล้วเรื่องอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้านายสั่งให้ทำอะไรก็ตามพอทำจบผมก็จะบันทึกรายงานตามคำสั่งผู้บัญชาการเรือนจำให้ผมทำอะไรบัตรนี้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็ส่งไปให้ท่านถ้ากเซ็นทราบผมก็รีบเก็บเลย
อืม อ่ะอันนี้คือกันตัวเองไว้
ถูกครับ
ถือว่าผมไม่ได้เป็นคนอุกอาจทำเองแต่ผบ.สั่งผมมาอีกทีในมุมของเจ้าหน้าที่ตรงนี้
ถูกครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะ ดร.ค่ะมองในมุมนี้ยังไงคะคือ มันจะเดินข้ามแดนอิสระเสรีขนาดนี้เลยเหรอคะ
เป็นไปไม่ได้เลยครับเป็นไปไม่ได้ขนาดเวลาเราเข้าไปเนี่ย เขาจะบอกเลยว่าอยู่ได้แค่นี้อยู่ได้แค่นี้ตัวเราไม่ใช่นักโทษนะ
ถูกครับ
เออ
ก็จะกันเพราะว่ามันหนึ่งมันเป็นความอันตรายต่อตัวเราด้วยนะครับแต่เรื่องนี้ผมไม่อยากจะให้เรามองแค่ว่ามันเป็นปัญหาของเรือนจำจริงๆมันเป็นปัญหาทั้งระบบนะครับ
อืม
การที่มีไอ้จีนเทาพวกนี้เข้าไปได้เนี่ยเพราะข้างนอกอะมันมีจีนเทาเยอะ จีนเทาเยอะมันมาจากไหนอะมันมาจากการที่เราไปปล่อยให้จีนเทามันทำมาหากิน นะครับแล้วมันก็ร่ำรวยสุดท้ายมันก็เอาเงินพวกเนี้ยมาทำลายระบบเราเอง
อืม
ครับปัญหาจริงๆมันคือปัญหาภาพรวมกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด